สวัสดียามเช้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเช้านี้ มาทำการดูแลสุขภาพ น้องควายกันนะครับ อ่าน้องบัวทอง เอ้ยไม่ใช่บัวทองเป็นบัวงาม บัวงามคลอดลูกเมื่อวานนะครับแล้วก็ ลกออกตอน เที่ยงคืนนะครับลกออกตอนเที่ยงคืน ผมก็ ไม่ได้ล้างมดลูกครับเมื่อคืนเที่ยงคืนตอนเที่ยงคืนไม่ได้ล้างมดลูก ทีนี้ก็รวบยอดมาล้างตอนเช้าเลยครับพี่น้อง รวบยอดมาล้างตอนเช้าครับ เดี๋ยวทำให้พี่น้องดูนะว่าการที่เราทำคนเดียว ทำได้อย่างไรนะครับ พี่น้องเห็นภาพไหมครับ ถ้าไม่เห็นภาพก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับทำงานคนเดียว ได้ยินฟังเสียงแล้วก็แล้วกันครับถ้าไม่เห็นภาพนี่ครับเวลา ล็อกดึงหางควายนะ อยู่คนเดียว นะไปอยู่คนเดียวนี่ เราต้อง ช่วยดึงนะครับ เวลามัดต้องมัดกับ สายสะพายเขานะครับอย่าไปมัดกับเหล็กนะเดี๋ยวเวลาเขาถอยหน้า เวลาเขาเราดึงตึงๆนะครับดึงตึงๆเวลาเขาถอย เวลาเขาเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเราจะไอหางจะขาดนะครับ เพราะฉะนั้น เรามัดกับเชือกสะพายเขา ผมตั้งกล้องตรงนั้นพี่น้องอาจจะไม่เห็นนะครับ พี่น้องอาจจะไม่เห็นเนาะเนี่ยเป็นการมัดหาง อ่ะมัดหาง เดี๋ยวผมจะล้างมดลูกครับ เราจะใช้น้ำยาครับ เราจะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยาของมหาลัยกำแพงแสนเนาะ ล้างมดลูกในอัตรา ส่วนล็อกสี่ร้อยซีซีครับพี่น้อง สี่ร้อยซีซีนะ เวลา สอดหลอดเข้าไปนะครับ มาน้อย มาน้อยกินได้ไหมลูก พี่น้องอาจจะไม่เห็นภาพนะครับภาพอาจจะผมตั้งกล้องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เอาสาระว่าเราทำดูแลร่างกายเขานะครับ นี่ครับสอดหลอดเข้าไปมันจะมีหลอดใหญ่กับหลอดเล็กนะครับสอดเข้าไปมิดมิดหลอดใหญ่ครับ เป็นหลอดสองสองชั้น แล้วก็ อ่าเสียบหัวจุกหลอดเข้า กับสลิงนะครับ เดี๋ยวแล้วเราก็เดินยาเลยพี่น้อง เอาละ ครับ มันยังขาดอีกร้อยซีซีครับสลิงนี้ใส่ได้สามร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาหนึ่งร้อยครับพี่น้องครับใส่หนึ่งร้อย ใส่หนึ่งร้อยซีซีนะ ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องล้างมดลูก ตอบได้เลยครับพี่น้องจำเป็นมากครับ ถ้าเราไม่ล้างนะ มันจะทำให้ มดลูกอักเสบครับ ยาตัวนี้ครับจะไปช่วยสมานแผล ขับน้ำเข้าปลานะครับให้ทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ได้ยาตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปช่วยได้ดีมากครับ ผมล้างครั้งเดียวนี่แหละครับแต่ตัวนี้สงสัยจะต้องล้างสองครั้ง หรือสามครั้งไม่แน่นะครับเพราะว่าอะไรครับ ลกออกไม่หมดนะฮะ แล้วก็มีการอักเสบด้วยนะ มีการอักเสบที่อวัยวะ ลูกตัวใหญ่เกินครับพี่น้อง <laughs> ลูกตัวใหญ่มากเกินทีนี้ เรา เดี๋ยวต้องช่วยทำแผลนะครับมีแผลอักเสบด้วยมีแผลฉีกขาดด้วย แผลฉีกขาดค่อนข้างจะ ฉีกขาดเยอะพอสมควรนะครับ โอ้โห มียาไหลออกมา ไม่เป็นไรครับ เอาละครับเรียบร้อย แค่นี้ครับ วิธีการล้างมดลูก ตัวนี้มีการเบ่ง เอาน้ำยาออกมาเยอะพอสมควร ผมจะต้องล้างสองครั้งสามครั้งนู่นแหละครับตัวนี้นะ อ่าเพราะมี อักเสบเยอะมากครับเดี๋ยว ลำดับต่อไปก็จะ ทำการรักษาแผลภายภายนอกครับ ภายนอกที่อวัยวะเพศนะพี่น้องเห็นไหมครับว่า อวัยวะเพศเขาบวมมากครับ ภาพวันนี้อาจจะออกมา ไม่ชัดเจนพี่น้องอย่าถือสานะครับทำงานคนเดียว อยากให้พี่น้องดูว่า ถึงเราจะอยู่คนเดียวทำคนเราก็ต้องดูแลสุขภาพสัตว์เรานะ ปล่อยปละละเลยไม่ได้ครับ เจ๊ปิ๋วบอกว่าให้รอเจ๊ปิ๋วก่อนตอนเย็นเข้ามาโอ้ย ไม่ทันแล้วครับ นะถ้ารอเย็นมันจะนานไปครับพี่น้อง รอเย็นนานเกินไป เราก็ทำเองได้ก็ทำก่อนเลยครับ เป็นการใส่ยานะครับพี่น้องใส่ยา ยาผงฆ่าหนอนกับยาม่วงครับเพื่อ รักษาแผล ที่มันเกิดจากการฉีกขาดนะครับ แผลที่เกิดจากการฉีกขาด ฉีกขาดพอสมควรนะครับลูกตัวใหญ่มาก เราใช้ยาผงฆ่าหนอน กับยาม่วงเนี่ยครับผสมกันแล้วก็เอาใส่เข้าไป แมลงวันก็จะไม่กล้านะครับแมลงวันจะไม่กล้าเข้ามารบกวน อ่ะทีนี้ เมื่อเราใช้อย่างนี้แล้วนะครับพี่น้อง แผลก็จะหายเร็วขึ้นนะครับมันเป็นยาม่วงนะแผลจะหายเร็วขึ้น ยาม่วงนี้สมานแผลดีเหลือเกิน นะครับลูกก็กินนมไปหัว เปื้อนยา หัวเปื้อนยาจากยาแม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เสร็จพิธีแล้ว อ่าทีนี้พี่น้องอยู่ ทำได้ไหมครับ อย่าให้แพ้คนพิการนะ คนพิการยังทำได้เลยครับ นี่เจ้านี้ตั้งชื่อแล้วนะครับพี่น้อง ชื่อว่า บัวเอกนะครับเพราะว่าบัวเอกได้เสียชีวิตไปเนาะ ตัวนี้เกิดมาแทนที่บัวเอกนะครับเกิดมาก็โอ้ยพี่น้องดูสิ สูงใหญ่ เยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับทั้งสูงทั้งใหญ่ แล้วก็ แข็งแรงนะครับ เนี่ยตัวยาวมากเลย ตัวยาวเป็นศอกเลยครับตัวยาวเป็นศอกเลย แข็งแรงจะแข็งแรงเช้าขึ้นมานี่ลุกกินนม นมแม่นี่เต้าใหญ่ๆเนี่ย เป็นว่า บัวเอกกิน กินแบบแห้งเลยครับ กินแห้งเลย อ่ะเสร็จแล้วอย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืมนะครับ อย่าลืมปลดสายนะครับ ก่อนจะปล่อยควาย ปลดสายที่หางนี่ก่อนครับปลดเชือกที่หางนี่ก่อน เดี๋ยว อันตราย เดี๋ยวที่ลูกเดี๋ยว ใจเย็นสิหนู มันจะทำห่วงไว้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ทำห่วงไว้ นี่ครับเวลาล็อกนะทำห่วงไว้อย่างเงี้ยครับ ทำห่วงแล้วก็ คล้องกับหางแล้วก็สอดเข้าไปเลยครับแล้วก็รัดแน่นเปี้ยเลยทีเนี้ย รัดยังไงก็แน่นครับ อ่าทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ มีเท่านี้แหละครับที่จะแนะนำพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ